นะคะ สัปดาห์หน้าคุณผู้ชมจะมีเรื่องของการเชื่อมโยงเกี่ยวกับการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่แหละ ปกติแล้วทุกคนเนี่ยก็จะมีเบอร์โทรศัพท์กัน อย่างน้อยๆเนี่ยคนละหนึ่งหมายเลข
ค่ะ
ที่ต้องลงทะเบียนแล้วก็ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน แต่สัปดาห์หน้านะคุณผู้ชมตั้งแต่ สิบหก มกราคมเป็นต้นไปเนี่ยเรื่องของมาตรการการยืนยันตัวตน แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับการใช้บริการของผู้ใช้โทรศัพท์มือถือเคลื่อนที่เนี่ยกสทช.ออกกฎมาแล้วนะคะ จะมีการเริ่มมาตรการนี้ก็คือให้ไปลงทะเบียนยืนยันตัวตนเบอร์โทรศัพท์ที่คุณมีไว้ในครอบครอง ก็จะให้ลงทะเบียนภายใน สามสิบ วัน โดยจะเริ่ม สิบหก มกราคมนี้ค่ะ สำหรับมาตรการนี้นะคะ ทางกสทช.เป็นผู้กำหนดค่ะ ให้ผู้ที่ถือครองซิมจำนวนมากๆเลยตั้งแต่ หก หมายเลขขึ้นไปเนี่ยไปยืนยันตัวตน มีผลบังคับใช้เรื่องนี้นะคะ ตั้งแต่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ถ้าเกิดว่าใครที่ถือซิมแล้วไม่มายืนยันตัวตนในระยะเวลาที่กำหนด หมายเลขของคุณอาจจะถูกระงับการใช้งาน แล้วก็อาจจะถูกเพิกถอนไปได้ในที่สุด ที่กสทช.ทำแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าป้องกันมิจฉาชีพค่ะ ที่จะนำไปใช้ในการก่อเหตุอาชญากรรมออนไลน์ เพราะว่าหลายคนเนี่ยได้รับเบอร์โทรศัพท์มาเนี่ยก็บางทีก็ตรวจสอบไม่ได้นะ ว่าเป็นเบอร์ของใครเป็นชื่อของใคร เนื่องจากว่าซิมการ์ดโทรศัพท์แล้วก็เบอร์เนี่ยเป็นอุปกรณ์สำคัญเลยที่กลุ่มมิจฉาชีพ โดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะต้องมีเอาไว้ เพื่อในการหลอกเหยื่อ ไม่ว่าจะเป็นการโทรหาการส่งข้อความ หรือว่าการส่ง เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์ที่หลายคนเนี่ยได้รับไป แล้วก็เรื่องของการโอนเงินผ่านอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งด้วย ที่ต้องใช้ร่วมกับสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็อินเทอร์เน็ตนะคะ กสช.ก็เลยบอกว่าเรื่องนี้สำคัญมากในการยืนยันตัวตนกับเบอร์โทรศัพท์ให้มันสอดคล้องกัน ก็เลยมุ่งเน้นไปที่เรื่องของการจัดระเบียบซิมการ์ด โดยเฉพาะหมายเลขในระบบเติมเงินค่ะ ที่ไม่มีการลงทะเบียนผู้ใช้จริง ถ้าใครใช้โทรศัพท์แบบระบบเติมเงินนะคุณผู้ชมก็จะรู้เลยว่ามันสามารถเปิดใช้เบอร์ได้ง่ายมากๆ บางทีไม่ต้องมีการลงทะเบียน คือตอนนี้ก็ต้องรัดกุมขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ต้องลงทะเบียนด้วยข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนด้วยต่อไปในอนาคต ทางกสทช.เองนะคะ ก็เลยประกาศเรื่องนี้ค่ะ เรื่องมาตรการยืนยันตัวตน สาระสำคัญแบบนี้คุณผู้ชม ข้อแรกเลยนะคะผู้ที่ถือครองซิมการ์ดหรือว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ยตั้งแต่ หก ถึง หนึ่งร้อย หมายเลข ให้ไปยืนยันตัวตนภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันค่ะ ข้อที่สอง ผู้ที่ถือครองซิมการ์ดตั้งแต่ หนึ่งร้อยเอ็ด หมายเลขขึ้นไป ให้ยืนยันตัวตนภายใน สามสิบ วัน ถ้าใครฟังไม่ทันดูที่หน้าจอได้เลยนะคะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าไม่มายืนยันตัวตนในระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยเบอร์ของท่านอาจจะถูกพักใช้แล้วก็ระงับเรื่องของการโทรเข้าโทรออก แล้วก็การใช้อินเทอร์เน็ตด้วยยกเว้นเบอร์ที่เป็นเบอร์ฉุกเฉินนะคะ แล้วก็จะมีเวลาอีก สามสิบ วัน ถ้าเกิดว่ายังไม่ยืนยันตัวตนเนี่ย ท่านอาจจะถูกเพิกถอนการใช้เบอร์ของซิมการ์ดที่ท่านถือเอาไว้ทั้งหมดค่ะ โดยในระยะแรกจะมีการเร่งรัดให้กับผู้ที่ถือครองซิมการ์ดจำนวน หนึ่งร้อยเอ็ด หมายเลขขึ้นไปเนี่ยเข้ามายืนยันตัวตนก่อน เพราะว่าใช้ระยะเวลาแค่ สามสิบ วันเท่านั้น และทางกสทช.เองก็คาดว่ามาตรการนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้งานซะส่วนใหญ่ เนื่องจากว่าผู้ที่ใช้บริการที่อยู่ในข่ายที่ต้องยืนยันตัวตนเนี่ยมีประมาณ สามแสน ราย ก็คือคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดห้า ของจำนวนผู้ใช้งานทั้งหมดในทุกเครือข่าย อันนี้กสทช.เขาก็รวบรวมข้อมูลมาหมดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ คือถ้าหลาย ๆ ท่านอาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะ ทำไม กสทช.เขามีการประกาศว่าผู้ที่ถือครองซิมการ์ดตั้งแต่ หกถึงหนึ่งร้อย หมายเลข
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้คุณผู้ชม กสทช.เองเขาก็มีการประกาศออกมานะคะว่า ถ้าหากว่าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ย ใครที่ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่จะต้องมีการครอบครองซิมไม่เกิน ห้า หมายเลขต่อค่ายมือถือนะคะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมตั้งแต่
ค่ะ
หกถึงหนึ่งร้อย หมายเลขขึ้นไป แต่ถ้าเป็น หนึ่งร้อยเอ็ด หมายเลขเนี่ย อันนี้ก็อาจจะเป็นในนามขององค์กรหรือว่าผู้ประกอบการต่างๆนะคะ
อืม
ซึ่งเรื่องของมาตรการนี้เนี่ยทางกสทช.เขาออกมาเพิ่มเติมค่ะ เพื่อสกัดการทำงานของกลุ่มมิจฉาชีพ จากเดิมที่มีอยู่ เจ็ด มาตรการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการระงับการโทรเข้าจากต่างประเทศในรูปแบบที่คนร้ายใช้อยู่เป็นประจำหรือว่าไม่ทราบแหล่งที่มา ก็ง่ายๆ อย่างเช่นบางทีเวลาเรารับโทรศัพท์มือถือเนี่ย สมัยก่อนมันจะขึ้นเป็น unknown number นะคะ
ค่ะ
ก็คือไม่มีหมายเลข อย่างที่สองก็คือจะมีเพิ่มเป็น prefix แล้วก็หมายเลขขึ้นมาอย่างเช่น ข้างหน้าจะเป็นบวก หกเก้าเจ็ด อันบางอันก็จะเป็นบวก หกเก้าแปด นะคะ หรือว่าจะเป็นการโทรจากต่างประเทศผ่านทาง วี โอ ไอ พี นะคะ แล้วก็เป็น roaming ตามลำดับด้วยมีการจัดทำบริการก็เป็นดอกจัน หนึ่งสามแปด ปฏิเสธการรับสายต่างประเทศ จัดระบบลงทะเบียนสำหรับผู้ส่งข้อความไปยังผู้รับจำนวนมากหรือว่า sender name ก็คือเหมือนส่งข้อความทีเดียว มีคนรับเนี่ยหลายร้อยคน
อืม
นะคะ มีการจำกัดจำนวนการลงทะเบียนซิมการ์ดก็คือที่มีการประกาศไปนี้นะคะ แล้วก็ยกเลิกการส่ง เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์บางประเภทก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยได้ยินหรือว่าอาจจะเคยใช้บริการอย่างเช่นโทรศัพท์เครือข่ายมือถือ
ค่ะ
สมมติส่ง เอส เอ็ม เอส มามีลิงก์ให้เราแต่ก่อนเรายังมีการกดได้
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยคุณผู้ชมอันนี้ฟังไว้เลยทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ที่เป็น Official ณ ตอนนี้ไม่มีการส่งลิงก์ในแบบ เอส เอ็ม เอส อีกแล้ว ยกเว้นในกรณีเราเพิ่งคุยกับ call center แล้ว call center คุยกับเรายืนยันกว่าเราเองว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะโทรมาหาเรา
ค่ะ
call center ไม่ใช่แก๊ง call center นะคุณผู้ชม <laughs> อย่างเช่นบางทีเราทำธุรกรรมอื่นๆนะคะแล้วคุยกับเขา
ค่ะ
อันนี้เป็นต้น ทีนี้คุณผู้ชมคะ เรื่องของการออกมาตรการนี้เนี่ยมันก็จะต้องดำเนินการควบคู่ไปด้วยกับการกวาดล้างจับกุมสถานีวิทยุคมนาคมเถื่อนค่ะมีแหล่งจำหน่ายอุปกรณ์วิทยุคมนาคมผิดกฎหมาย อันนี้ก็ต้องจับ รวมไปถึงการจัดระเบียบเสาสัญญาณตามแนวชายแดนของผู้ประกอบการที่ได้รับอนุญาต ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเขาก็มั่นใจนะคะว่าถ้า ออกมาตรการตรงนี้มาแล้ว แล้วทางกสทช.เขาออกมาประกาศมีผลบังคับใช้แล้ว มันจะทำให้เรื่องของกระบวนการการสืบสวนขยายผลไปถึงตัวผู้กระทำความผิดเนี่ยถือว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ เพราะถ้าหากว่ามันมีเรื่องของการกำหนดให้ผู้ถือครองซิมจำนวนมากมายืนยันตัวตน แน่นอนจะสามารถทราบตัวผู้ใช้งานที่แท้จริง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เข้าสู่เรื่องของการจัดระเบียบอย่างครบครบถ้วน เพราะว่าตอนนี้ยังรู้แค่บุคคลธรรมดามีห้าซิมแค่นั้น
ใช่ค่ะ
หรือว่าบางทีผู้ประกอบการอาจจะมีหลายร้อยหมายเลขนะคะ
อา
แต่ทีนี้พอมันมีการลงทะเบียนแล้วเนี่ย ไอ้ช่องว่างตรงนี้แหละ มันจะทำให้เรารู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยซิมหรือว่าบัญชีม้าที่มันไม่มีคนใช้งานจริงๆเนี่ย ตรงนี้มันจะหายไป
ใช่ค่ะกสทช.
อืม
เขาก็เลยให้ความสำคัญเรื่องของการยืนยันตัวตนนะคะ ถ้าใครมีหมายเลขหรือว่าถือครองหมายเลขในการทำธุรกิจจริงๆเนี่ย อันนี้ไปลงทะเบียนไว้ก็คือถูกต้องแล้วนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าใครที่ถือครองหมายเลขโทรศัพท์อย่างที่บอกไปนะคะ ตั้งแต่ หก หมายเลขขึ้นไปเนี่ย ถ้าไปไปยืนยันตัวตนในระยะเวลาที่กำหนด ซิมการ์ดของท่าน เบอร์โทรศัพท์ของท่านอาจจะถูกระงับการใช้งาน แล้วก็ถูกเพิกถอนจากระบบไปได้ในที่สุดนะคะ เพราะว่าจะถือว่าซิมการ์ดเหล่านั้นเนี่ยอาจจะตกไปอยู่ในความครอบครองของมิจฉาชีพเรียบร้อยแล้ว ทำให้จำนวนซิมผีในตลาดเนี่ยตอนก็คือมีลด เอ่อ ลดลงอย่างมีนัยสำ อย่างมีนัยสำคัญค่ะ อีกทั้งเมื่อมีคดีเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ก็จะได้สามารถขยายผลจากหมายเลขโทรศัพท์ของผู้ที่ลงทะเบียน รวมถึงถ้าเกิดว่าเป็นพวกมิจฉาชีพหรือว่าพวกบัญชีม้านะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะได้ตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์ที่มันไปผูกกับบัญชีม้า แล้วก็จะได้สาวไปถึงตัวการใหญ่ได้อย่างรวดเร็วค่ะ ส่วนหลายท่านกำลังฟังอยู่นะคะ สงสัยว่าไอ้ที่อ่านมาทั้งหมดแล้วเนี่ยที่เล่ามาให้ฟังเนี่ยลงทะเบียนยืนยันตัวตนยังไงต้องทำอะไรบ้าง เบื้องต้นนะคุณผู้ชม ผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่แต่ละค่ายเนี่ยเขาจะเป็นผู้พัฒนารูปแบบ แล้วเดี๋ยวเขาจะบอกวิธีการยืนยันตัวตน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า แล้วก็จะมีหน้าที่แจ้งเตือนไปถึงเจ้าของเบอร์นั้นๆ ที่อยู่ในความครอบครองนะคะ ให้มาดำเนินการภายในระยะเวลาที่กำหนดด้วยอ่ะเอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่หลายๆคนบางท่านก็อาจจะยังไม่ทราบ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวจะเริ่ม สิบหก มกราคมนี้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ถือหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยมากกว่า หก หมายเลขไปยืนยันตัวตนด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของการอุดรอยรั่วอีกหนึ่งรอยนะคะ ที่อาจจะเป็นเขาเรียกว่าบัญชีม้าอาจจะทำได้โดยง่ายสมัยก่อน
ค่ะ
แต่ว่าพอมีเรื่องของการสกัดกั้นตรงนี้เนี่ย
อืม
มันก็จะทำให้บัญชีม้าหรือว่าซิมผีต่างๆเนี่ยหายไป
ค่ะ